คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งตัวละคร นักธนู นะครับหรือพลหน้าไม้เข้าไปนะครับ เมื่อ วันที่2ประมาณเที่ยงๆนะครับประมาณเที่ยงๆตอนนี้ก็ครบ48ชั่วโมงพอดีนะฮะครบ48ชั่วโมงพอดีพอเราเข้าไปลุยกันดีกว่าว่า ถึงเวลา48ชั่วโมงเนี่ย หนูน้อยคนนี้ ลุยไปถึงไหนแล้วเริ่มต้นกันเลย จริงๆแล้วหนูน้อย คนนี้นะครับ ชื่อฟินิกแพทเนี่ยนะครับ ฟินิกแพทเนี่ยปกติแล้วเรา ลงเล่นใน iPad นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราโอนนะครับ โอน ID ของน้องเนี่ยเข้ามา ลงใน vivo เพื่อที่จะทำคลิป ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆ ได้ชมเลยนะครับทำคลิปเพื่อแชร์กันนะครับทีนี้ จริงๆแล้วที่คลิปที่แล้วเนี่ยแอดบอกว่า แอดต้องไปทำใน iPhone เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้ vivo ตัวนี้มันมีปัญหามันหลังจากที่อัปเดตแพทวันที่2เนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับ มันเข้าเกมไม่ได้เลยก็ได้ส่งข้อความไปคุยกับ staff นะครับ staff เขาก็แจ้งมาว่า ให้ เข้าไปปิดอนุญาต นักเรียกอะไรนะ ในหัวข้อ ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ สำหรับผู้พัฒนานะครับไปยกเลิกการอนุญาตให้หมดไปปิดให้หมดเพราะว่าเรายกเลิกเราเปิดอนุญาตสำหรับผู้พัฒนาไว้นะครับเพื่อที่จะติดตั้งแอปจากข้างนอกอ่ะ นี่ต้องไปปิดให้หมดครับพอปิดหมดครับก็เปิดก็ใช้ได้เลยก็โอเคนะครับ แล้วเราก็เลยโยกเอา ID ของ น้องคนหน้าไม้เนี่ยเข้ามาใน vivo เพื่อมาทำคลิปตรงนี้นะครับตอนนี้ครบแล้วนะครับ48 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเศษเพราะวันแรกที่เรา ติดตั้งลงทะเบียนเธอก็ประมาณเที่ยงเมื่อวันที่2นะฮะหลังจากที่ แพทอัปเดตเปิดใช้งาน นะฮะ48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ น้องฟินิกแพทเนี่ย ได้เลเวล28 กว่าๆนะจวนจะ29แล้วจวนจะ29อยู่ล้อมล้อแล้วนะครับ28กับ90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนี่ย94 94%แล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับก็ พาเธอมาฟาร์มเวลอยู่ที่ ตรอกหลังวังนะครับตรอกหลังวังนะฮะ นี่เลยปราสาทบิชอนนะครับก็ ฟาร์มเวลมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ทีนี้ ทำไม น้องฟีนิกซ์แพทคนหน้าไม้ตัวนี้ ทำไมถึงได้48ชั่วโมงได้เลเวลแค่28เพราะว่าเล่นไม่เต็มเวลานะเล่นไม่เต็มเวลาก็จะช่วงเช้าเนี่ยอย่างเมื่อวานช่วงบ่ายก็ เจ้า ID นี้นะครับ ID นี่คือ ID ของ พลหน้าไม้เนี่ยก็ปิดไปไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าต้องไปให้แบ่งเวลาไปให้ แม่มดนะฮะแบ่งเวลาไปให้แม่มดเนี่ยได้มาวาดลวดลายบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยครึ่งวัน เมื่อวานครึ่งวันก็ไปอ่านว่าพลหน้าไม้เนี่ย ไปนอนพักผ่อนนะครับ ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ นะฮะมันก็เท่ากับว่า พลหน้าไม้เนี่ยทำงานไม่ครบ 48 ชั่วโมงเลเวลก็เลยได้แค่ 28 แล้ววิธีการทำยังไงครับวิธีการก็คือ ตั้งแต่เริ่มลงทะเบียน ID พลหน้าไม้มานะครับ เราก็ นี่แหละครับลุยนี่เลย quest เนื้อเรื่องนะครับ quest เนื้อเรื่อง นี่อันนี้นะครับ quest เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับ เอาใหม่ดีกว่านี่ quest เนื้อเรื่องตัวนี้นะครับ ทำตาม quest เนื้อเรื่องเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอได้สักระยะหนึ่งเราก็ปล่อยเวลทำตาม quest เนื้อเรื่องไปได้ประมาณสักเวล10กว่าๆแล้วนะครับ เราก็ไปปล่อยฟาร์มเลยนะครับ โดยเฉพาะกลางวันเนี่ยเราจะให้เขาทำภารกิจเนื้อเรื่องหรือ quest เนื้อเรื่อง เพื่อให้เนื้อเรื่องมันเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ ส่วนกลางคืนเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ยเราก็จะให้เธอ ไปฟาร์ม สมุนไพรไปฟาร์ม อะไรล่ะ ไปฟาร์มหินนะครับ ไปฟาร์มหินไปฟาร์มแร่นะครับ ไปขุดแร่น่ะขุดแร่เก็บสมุนไพรแล้วก็ไป อะไรล่ะ ไปฝึกวิชา ฝึกวิชาสมาธิในพลังมังกรเนี่ยนะฮะสามอย่างเนี่ยไปฟาร์มทั้งสามอย่างเนี่ย นะฮะฟาร์มประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ประมาณ3ชั่วโมง พอฟาร์มครบ3ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้ก็จะได้อันนี้เต็มนะเดี๋ยว ไปไหนนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เต็ม แต่ให้ดูหน่อยหนึ่ง นะครับ แตะปั๊บนี่ครับ ตัวนี้จะเต็ม3ชั่วโมงเนี่ยฮะ เวลานี้จะเต็ม3ชั่วโมงพอเต็ม3ชั่วโมงปั๊บ มันก็จะได้ ค่า EXP เนี่ยเพิ่มขึ้น 100% นะบวกกับอีก 7% ที่มันมีอยู่ในตัวละครเรานะครับ ตัวของพลหน้าไม้เนี่ยนะฮะได้ 7% แล้วก็ ของเวลาที่เราใช้ในการไปรวบรวมสมุนไพรไปขุดแร่เนี่ยได้ 100% ใช้เวลาได้เวลา3ชั่วโมงมาเราก็ปล่อยเวลเลยเนี่ยฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่พออย่างเงี้ยกรณีที่มันไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่พอในเวลามันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย นะฮะ เวลาเหลือ4นาทีจะหมดแล้วเนี่ย เรา ไปฟาร์มไม่ทันนะครับ ไปฟาร์มไม่ทัน ไปฟาร์มเก็บของไม่ทันนะฮะ ไปเก็บไปขุดแร่ไม่ทัน ไปเก็บสมุนไพรไม่ทัน เราก็ใช้นี่เลยนะครับ แตะเติมนี่นะครับ แตะเติมเราจะมีรางวัลที่ได้มาจากการลงทะเบียนแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเป็นยาฟื้นพลังนะครับ ยาฟื้นพลังเพื่อได้ค่า EXP เพิ่มขึ้น ได้เวลาในการได้เวลาที่จะ ยืนฟาร์มหรือยืนฟาร์มเวลต่อไปได้ เพิ่มขึ้นเอาสีเขียว สีเขียวนี่จะยืดได้ 30 นาทีนี่นะครับ 30 นาที ส่วนถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะยืดได้ 1 ชั่วโมง แต่นี้เราเอาแค่ 30 นาทีพอ แล้วก็ใช้เลยปั๊บนะฮะ1ชิ้นนะครับ มันก็จะมา แตะตรงนี้นะครับ แตะปั๊บนี่ มันก็จะยืดเวลาไป อีก 30 นาทีตรงนี้นะครับ นี่เลย เพื่อที่จะได้ ค่า EXP เพิ่มขึ้น 107% แต่อย่าปล่อยเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเป็นศูนย์ก็คือไม่ได้เลยตรงนี้นะครับ ค่า EXP เพิ่มเติมจะไม่ได้เลย นะก็นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้พลหน้าไม้เนี่ย เวลขึ้นมาได้ถึง 28 นะฮะทั้งที่ใช้เวลาไม่ครบ 48 ชั่วโมง นะแล้วก็ พอตอนเช้า ไอ้เวลา 3 ชั่วโมงที่ไปไอ้ฟาร์มสมุนไพรฟาร์มแร่ไว้เนี่ยมันหมดเวลาใช่ไหมครับ เราก็ใช้ไอ้นี่แหละครับ ใช้ไอ้ยาที่ได้จากการ เข้ามารางวัลที่ใช้ในการ login แต่ละวันเนี่ยเอาว่าแล้วเราไป login กันเลยดีกว่านี่ แตะตรงนี้นะครับ ไอ้รูป ไอศครีมโคนเนี่ยนะครับ แตะเลย ปั๊บ เนี่ยครับจะเข้ามานี่ครับ นี่คือกิจกรรม login รายวัน ส่วนกิจกรรมอันนี้เรายังไม่ได้ เพราะว่า เรายังไม่ถึงขั้นไม่ถึงเกณฑ์ของเขา เกณฑ์ของเขาก็จะมีการท้าทายอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เกณฑ์ของเขาคือต้องทำตามนี้ ถ้าทำตามนี้ผ่านปั๊บเนี่ยเราก็จะมารับรางวัลตามนี้นะแต่นี้เราไม่ผ่านเกณฑ์ เราไปรับรางวัลนี่เลยเข้าร่วม 28 วัน แตะปั๊บรับเลยนี่ ได้กล่องศิลาเวทนะ1กล่องแล้วนะ แล้วก็แตะ ที่มีเครื่องหมายตกใจนะครับ ถัดมา อีเวนต์เปิดตัว 7 วันนะครับ เรารับเลย มีอะไรตรามังกรเขียวนะครับ ตรามังกรหายาก แล้วก็กิจกรรมเข้าร่วม นี่ครับ กิจกรรมเข้าร่วมรอบละ 7 วันนี่ นะเขาเพิ่งนับให้วันที่ 1เลยเนี่ย เฮ้ยมันครบ 48 ชั่วโมงแล้วนะ 2 วันแล้วนี่ ทำไมเพิ่งนับให้เราวันแรกอ่ะไม่เป็นไร เราก็รับมาแล้วกันนี่นะครับ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ ส่วน 2 อันล่างนี่เป็นการซื้อเรายังไม่ซื้อนะครับ ขอเป็นสายฟรีไปก่อนเนาะเพราะเรายังไม่มีรายได้อะไรเลย darksteel ก็ยังไม่ได้อ่ะ โอเคนะครับ ผ่านไปต่อไปอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องไป ซื้อก็คืออันนี้นะครับ ลงไปที่ตะกร้านี่นะครับ ตะกร้ารถเข็นเลยเข้า mall เลย นะฮะไปที่ MIR4 Mall นะ เข้า mall เสร็จแล้วก็ไปที่ เมนูระดับต่อไปนี่นะครับ ระดับต่อไปอันนี้นะครับ นี่เมนูอันนี้นะครับ แตะปั๊บ นี่ฮะเราก็จะไปซื้ออันนี้กันนี่อันนี้ นี่อันนี้นะครับ ใช้เหรียญทอง แดง 10,000 ก็คือ 10K แต่เรามี 500 กว่า K โอเค เราแบ่งไปซื้อ 10K แตะปั๊บ เนี่ยไปแล้วของที่ได้ก็คือของตรงนี้นะครับ นี่ของตรงนี้ก็คือน้ำยาเราก็จะเท่ากับว่าเราจะได้น้ำยา เพิ่มค่า EXP ไปอีก 30 นาทีนะฮะ อีกถุงหนึ่ง 20K เราก็ซื้อเลย อีกถุงหนึ่ง 30K เราก็ซื้อเลย นะฮะก็เท่ากับว่า 60K นะครับ 60K เราซื้อหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนี่ยนอกจากจะได้ อันนี้นะครับ เนี่ยได้อันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ได้ ไอ้เม็ดยาที่ไปเพิ่มพลัง EXP นะครับ30 นาที แล้วยังได้ตั๋วนี้ด้วยนะครับนี่ตั๋วเนี่ย นะฮะ ตั๋วนี้ก็ไปใช้ที่ไหนก็ไปใช้ตรงนี้ครับ เรียกเนี่ยตั๋วเรียกนะครับเนี่ยไปใช้ตรงเรียกลองแตะดูนะครับ แตะปั๊บเนี่ยเรียกนะเรียกอะไรเอ่ย เรียกได้ตั้งหลายอย่างนะครับเนี่ยเราก็ดูว่าอันนี้เรียกอะไรเนี่ย เรียกเกล็ดมังกรใช่ไหม วัตถุดิบมังกรนะครับวัตถุดิบมังกรเรามี3ชิ้นเรายังไม่เรียกเพราะถ้าเรียกเราจะได้แค่3เรารอว่าให้มันครบ10ก่อนเราจะได้11ได้แถมมาอีก1นะฮะรอให้ครบ10เราจะมาเรียกอันนี้กันนะครับ รอไปก่อนนะครับอันเนี้ยดูที่อันนี้เกล็ดมังกรยังไม่มี นะฮะอันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ เขามังกรก็ไม่มี วิญญาณได้7แล้วนะครับ ตัวเรียกวิญญาณนี่นะครับสัตว์วิญญาณได้7ยังนะฮะรออีก3รออีก3นะครับจึงจะมาเรียกนะครับ คัมภีร์ได้3เอาไว้ก่อนนะครับรอไว้ก่อนโอเคก็มีแค่นี้ครับอย่างอื่นยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ออกไปเลย นะออกไปปั๊บ นี่นะฮะ ก็ ตัวละครที่เดินเรื่องไปตามภารกิจเนื้อเรื่องนี้นะครับก็ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะเนื้อเรื่องเขาอะทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเนื้อเรื่องของเขานะ MIR4 หรือ mir4 เนี่ยเริ่มต้นมาจากองค์หญิงซอนปาซึ่งเป็นเจ้าหญิงของเมืองที่ถูกโจมตีจนกระทั่ง ไม่มีเมืองอยู่แล้วอ่ะนะครับเมืองที่ล่มสลายก็หนีกระเซาะกระเซิงเข้าไปในป่าก็โดนราชาปีศาจตามล่าโดนผลักตกลงไปในหน้าผาตกไปหน้าผาแต่ว่าไม่ตายลงไปในน้ำใต้หน้าผาเป็นน้ำนะครับแล้วก็ เจ้า พี่ใหญ่ของเรานะครับ ตัวละครของเราเนี่ยเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์สมาธิซึ่งอาจารย์สมาธิเนี่ยมีลูกศิษย์3คน ก็คือพี่ใหญ่ชื่อซังแบ็กแล้วก็ตัวละครเราเนี่ยเป็นคนกลางนะครับเป็นพี่รองแล้วก็น้องเล็กชื่อยีอุนเป็นผู้หญิงเนี่ยอ้วนๆท้วมๆนะครับ3คนนะ นี่พี่ใหญ่ซังแบ็กนะก็ไปเจอ นะไปเจอซอนปานะ สลบอยู่ในลำธารนะครับก็ช่วยไปช่วยขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยเอาไปรักษาพยาบาลอย่างนั้นอาการดีขึ้นนะถูกลักพาตัวอีกอะไรอีกนะเข้าไปในปราสาทบิชอนนะฮะทำให้ตัวละครเรากับพวกซังแบ็กพวกยีฮุนเนี่ยก็ต้องตามเข้าไปช่วยนะฮะ ตามเข้าไปช่วยในปราสาทบิชอนก็ไม่เจออีกนะฮะไม่เจออีกก็ไปเจอเหตุการณ์อย่างอื่นเรื่อยๆไปก็ปรากฏว่า องค์หญิงซอนปาเนี่ยถูก ปีศาจกระทิงนะฮะลักพาตัวไปที่สุสานปีศาจกระทิงเนี่ยก็เข้าไปในภูเขาตัวละครเราก็ต้องตามไป เพราะฉะนั้นตัวละครเราจะต้อง ทำภารกิจเนื้อเรื่องเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับทำภารกิจเนื้อเรื่องไปจนกระทั่งถึง ประมาณสักเลเวล10นะฮะ เลเวล10แล้วเราค่อยมาฟาร์มเวลทีหนึ่งฟาร์มเวลให้พลังขึ้นไปแล้วก็มา ฟาร์มมาทำภารกิจเนื้อเรื่องสลับกันเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าภารกิจเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เปิดเมนูพวกนี้ได้ด้วยนี่ เมนูเครื่องหมายบวกขวาบนนะฮะเนี่ยฮะ ภารกิจเนื้อเรื่องจะทำให้เมนูพวกนี้เปิดมาเนี่ยเปิดมาทีละเมนูทีละเมนูนะครับเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ ของตัวละครพลหน้าไม้เนี่ยเปิดไปหมดแล้วนะครับภารกิจเนื้อเรื่องเนี่ยทำให้เปิดเมนูไปเกือบหมดแล้วเหลืออีก2รายการ ที่ยังไม่ได้เปิดนี่นะครับ นอกจากว่าภารกิจเนื้อเรื่องจะเป็นตัวเปิดเมนูแล้วนะครับ สัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่คือมีม้าขี่เนี่ยก็จะได้จากตรงนี้แล้วก็ไอเทมสำคัญสำคัญก็จะได้จากภารกิจ เนื้อเรื่องนี่แหละครับ นี่นะฮะเราไปลองดูภารกิจเนื้อเรื่องกันสักภารกิจหนึ่งเราก็แตะเลยที่ ภารกิจเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับแตะเลย แตะปั๊บ นี่ฮะ ไปแล้วนะครับ พลหน้าไม้ก็จะเดินทางไปทำภารกิจเนื้อเรื่องนี่นะฮะขึ้นมาแล้วออกจากตรอกหลังปราสาทบิชอนนะครับตรอกหลังวังเนี่ยอย่างกับนั่นเลย อะไรนะ ไอ้หลังบางลำพู นะครับ หลังวังโกหลังวังใช่นะฮะเนี่ยตอกหลังวังนี่ก็จะเต็มไปด้วย โอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดนักเลงหัวไม้ต่างๆมามั่วสุมกันอยู่ในตรอกหลังวังบิชอนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น บริเวณที่ใช้เก็บเลเวลหรือฟาร์มเลเวลในช่วงประมาณ เลเวลเราประมาณ15นะครับประมาณ15ขึ้นไปถึง20กว่าๆเนี่ย มาฟาร์มเวลที่ตรอกหลังวังเนี่ยก็จะได้ค่า EXP เยอะหน่อย แต่ก่อนช่วงยังไม่ถึงเลเวล15ก็ต้องไปฟาร์มที่ ภูเขาแปะก๊วยนะครับเขาแปะก๊วย ไปฟาร์ม monster เลเวล9นะครับแล้วตียาวเลยนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงเลเวล20กว่าก็มาฟาร์มที่ตรอกหลังวังปราสาทบิชอนนะครับ เลเวล monster ก็เลเวลประมาณ15 16นะแต่ตัวเราเนี่ย20กว่าขึ้นไปก็โอเคอยู่ นะครับ เนี่ยไปแล้วครับ อันนี้คือลักษณะของสภาพบรรยากาศ ของปราสาทบิชอนนะครับ เนี่ยเข้ามาสู่ตัวปราสาทจะออกจากปราสาทแล้วนะครับ ออกจากปราสาทแล้ว ออกจากปราสาทบิชอนเรียบร้อย ที่ปราสาทบิชอนเนี่ยก็จะมีพ่อค้าเยอะนะครับพ่อค้าวานิชเพียบ ทั้งพ่อค้ายาพ่อค้าอาวุธพ่อค้าอุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็เป็นพวกนักประดิษฐ์พ่อค้านักประดิษฐ์ รับจ้างครับของสารพัดรวมกระทั่งมี อะไรอ่ะพ่อค้าที่ให้เช่าคลังสมบัติเนี่ย นะให้เช่าคลังสมบัติล้วนแล้วแต่อยู่ที่ปราสาทบิชอนทั้งสิ้นเลย ดูแล้วเธอเดินทางไปแล้วตอนนี้ ภารกิจ เนื้อเรื่องเนี่ยไปถึงความลับแห่งหอศิลานะครับ ความลับแห่งหอศิลานี่ไปถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ดีว่ามีม้าขี่นะในระยะทางอีก400กว่านี่พลหน้าไม้เนี่ยระยะทางอยู่ตรงนี้นะครับวิ่งตึ๊บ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  น้องพลหน้าไม้ฟินิกแพทของเราก็ไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นบรรยากาศไหมครับบรรยากาศการเส้นทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะพบกับ monster ระหว่างทางเยอะแยะแล้วก็มีพวก กองแร่นะครับมีกองแร่มีกอสมุนไพรแล้วก็มี จุดหวยพุ่งของพลังมังกร นะที่มันพุ่งมาจากใต้พื้นโลกโอ้โห เนื้อเรื่องก็น่าติดตามครับสนุกครับเหมือนหนังจีนเลยแต่ว่าเป็นหนังจีนที่เราเล่นเองไม่ใช่นั่งดูอย่างเดียว เราเล่นเองแล้วก็สามารถที่จะ พาเนี่ยตัวละครตัวพระเอกเนี่ย คือตัวละครของเราเนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยจะไปทางไหน ได้หมดนะครับ เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยตามเส้นทางก็จะมีข้าวของสารพัด เนี่ย โอ้การสร้างกราฟิกของเขางดงามมากเลยโอ้โหเนี่ยสุดยอดเลย แหมถ้าคาบาวมาทำกราฟิกแบบนี้บ้างนะโอ้โหคงน่าเล่นนะเนี่ย แต่นี่ก็โอเคนะครับนี่ก็คล้ายคาบาวใครที่เป็นแฟนคาบาวมา ตั้งแต่ดั้งเดิมนะฮะต้องชอบแน่เลย mir4 เนี่ย คล้ายมากนะครับเนี่ยบรรยากาศหุบเขาทิวเขาแต่เขาทำได้ดีกว่าเยอะทำได้ดีกว่าคาบานเยอะนะครับ นี่ฮะ เข้ามาใน สุสานปีศาจวัวชั้นหนึ่งแล้วครับ ก็ ดูตรงนี้นะฮะดูตรงนี้ สุสานปีศาจวัวชั้นหนึ่ง เข้ามาแล้ว แล้วก็มี ตัวหนังสือใน กรอบสีแดงว่า common คอมอะไรนั่นนะฮะก็แสดงว่า มันมีการตีกันได้นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครมาตีทำร้ายกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีการแย่งอะไรกันในบริเวณนี้มีหีบสมบัติด้วยเนี่ย ถ้าปกติต้องหยุดเก็บแล้วนะเนี่ย นะเปิดหีบสมบัติเนี่ยเจอก็หยุดเก็บเลยครับ ก็จะได้ของได้ item ดีๆ นะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะ item จะไม่นานๆจะเจอทีก็จะเจอแต่ยาแดงกับ ยาฟ้ายาแดงก็ยาเติม HP นะครับ ยาฟ้าก็เติม MP นะฮะ มาหน้า power นะฮะ เนี่ยมันห่างไกลมากเลยเข้ามาหลายชั้นเลยนะครับ แต่ พลหน้าไม้เนี่ยเล่นใน iPad เนี่ยจะมีปัญหาว่าถ้าเดินมาหลายๆแผนที่จะหลุดอาจจะเป็นที่ iPad เนี่ย ไอเมมเขาน้อยเมมแค่64นะฮะ ส่วนไอ vivo เนี่ยเมม128นะ เมมเยอะกว่าแล้วก็แรม ก็น่าจะไม่มีปัญหาน่าจะเป็นที่เมมนะครับ เมมน้อยก็ทำให้ พอดีเลยนะครับเห็นไหมครับพอเข้ามาตรงนี้ผ่านพอดีเลยเป็นเลเวล29นะครับ ก็ แตะที่ ภารกิจ เนื้อเรื่องอีกทีหนึ่ง นะให้เก็บแตะที่รูปมือนะครับ แตะที่รูปมือตรงนี้นะครับ แตะเลยปั๊บ นี่แตะตรงนี้นะครับ แตะปั๊บ เก็บของ ตรวจดูกลไกลึกลับนะครับ ต่อไปก็ไปแตะที่ความลับของหอศิลา แตะอีกทีหนึ่งเพื่อให้เครื่องหมายตกใจนะมี สีขาววิ่งวนอยู่รอบๆ แสดงว่าเขาทำงานอยู่นะครับ กำลังทำงานอยู่ ค้นหากุญแจจากพวกปีศาจวัว คือต้องไปตีปีศาจวัวแล้วเดี๋ยวกุญแจจะหล่นลงมาให้เก็บ เนี่ยก็อย่างเงี้ยครับ อย่างภารกิจเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เพื่อเปิดเมนูเปิดเนื้อเรื่อง นะฮะ เปิด อะไรอะเปิดใช้ option ต่างๆของเกมอะประมาณนี้ดีกว่า นะฮะแล้วเปิดให้หมดเพราะเราจะต้องลุยต่อไป นะมี lag นะครับมี lag เพราะว่า โอ้โห ตายเลยเมื่อกี้ 4,000 กว่า millisecond ping มันโอ้โหตอนนี้270 millisecond ค่อยชั่วหน่อย เมื่อกี้ไป 4,000 กว่าเลยถึงได้ lag นะครับ เพราะว่า Wi-Fi บ้านแอดเนี่ยสงสัยจะเป็นที่ไอตัว Wi-Fi router เนี่ยเรา เอามันเป็นของแจกที่บริษัท True เขาแจกให้เราตอนที่เราติดตั้งเนี่ยเป็นของฟรีฮะเราไม่ได้ซื้อมา มันก็เลยจะเหมือนว่าจะ ประสิทธิภาพมันน่าจะไม่เต็มร้อยนะ มันจะมีปัญหาเนี่ย Wi-Fi ช้า แต่จะว่าไปว่าเขาก็ไม่ได้เพราะว่า ของแอดเนี่ยโอ้โหขุดไปสักกี่เครื่อง ตอนนี้กำลังขุดอยู่4เครื่องนะครับกำลังขุดอยู่4เครื่องแล้วก็ เกมอีกนะฮะ เกมอีกปล่อย mir4 อีก2 ID 2เครื่องนะฮะแล้วก็ดูทีวีผ่าน Wi-Fi ด้วย โอ้โห แล้วก็โน้ตบุ๊กก็เปิดอีก โอ้ จริงๆจะว่าเขาก็ไม่เชิงนะฮะ ความเร็วของเขาให้มาเท่าไหร่200 เมก นะ200 เมก ครับปกติก็โอเคพอได้อยู่นะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ น้อง พลหน้าไม้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 48 ชั่วโมง ถึงแม้ว่าเธอจะทำงานไม่ครบนะฮะแต่ถ้าเธอทำงานครบ 48 ชั่วโมงจริงๆนะน่าจะได้ประมาณ 30 หรือ 32เนี่ยเป็นอย่างน้อยนะฮะเป็นอย่างน้อยประมาณ 32นะฮะประมาณ 32 อาจจะ 33 ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเล่นแบบไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากมายเลยเล่นไปฟรีๆเรื่อยๆแล้วก็ อุปกรณ์เพิ่มเติม option เพิ่มเติมก็เท่าที่เกมมีให้นะครับเขาของอุปกรณ์ที่ใส่ในตัวละครก็ไม่ได้ใส่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนี่ นะศิลาวิญญาณอะไรก็ใส่ประมาณนี้นี่ฮะเนี่ยทำภารกิจเนื้อเรื่องไปเพื่อให้ศิลาวิญญาณนี่มันเปิดให้ครบนะฮะเปิดให้ครบช่อง เปิดให้4ช่อง นี่ยังไม่ได้ครบเลยนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้อะไรเยอะเท่าไหร่เลยนะฮะ นี่ แล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะมาทำไอ้นี่ให้คุณผู้ชมดูกันครับ มาอัพ หน้าไม้นะครับ อัพหน้าไม้เพราะตอนนี้เราสต็อกหน้าไม้ไว้เพียบเลย นะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็พามาชมครับพลธนูเมื่อ เรา ลงทะเบียนครบ 48 ชั่วโมงนะฮะ ผลการเวลการ ดำเนินภารกิจเป็นอย่างไรบ้าง ตัวละครไปถึงไหนก็ประมาณนี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการเก็บรวบรวม เหรียญ draco นะครับ ปลอดโรคปลอดภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ